สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูในหมวดสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้ครูจะสอนเรื่องอะไรมารับชมกันค่ะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ คือการปฏิบัติตนตามมารยาทของศาสนิกชนที่ดีค่ะ ศาสนิกชนที่ดีควรปฏิบัติตนตามมารยาทซึ่งปฏิบัติได้ดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะก็คือการปฏิบัติตนต่อพระภิกษุนะคะ การสนทนากับพระภิกษุใช้สรรพนามแทนตัวเอง ใช้คำว่าผม กระผม ดิฉัน สรรพนามแทนพระภิกษุใช้คำว่า หลวงพ่อ ท่านพระครู ท่านพระคุณ พระคุณเจ้า อาจารย์ เวลารับคำนะคะ ใช้คำว่า ครับ ขอรับ ค่ะ เจ้าค่ะ ค่ะสำหรับการแสดงความเคารพต่อพระภิกษุสงฆ์นะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ การกราบใช้การกราบแบบเบญจังคประดิษฐ์นะคะ ส่วนการไหว้ก็คือถ้ากราบแบบเบญจังคประดิษฐ์ไม่ได้ ให้ใช้วิธีการไหว้ ให้นิ้วหัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้ว นิ้วชี้จรดหน้าผากค่ะ การกราบในท่าที่หนึ่งนะคะก็คือท่าเตรียม ท่าที่สองก็คือท่าอัญชลี ท่าที่สามก็คือท่าวันทา ท่าที่สี่นะคะก็คืออภิวาทก้มกราบค่ะ ในท่าของการไหว้นะคะ มือประนมอยู่ระหว่างอกเป็นท่าที่หนึ่งคือท่าเตรียมค่ะ ท่าที่สองก้มศีรษะลงเล็กน้อย ท่าที่สามปลายนิ้วชี้อยู่ระหว่างคิ้ว นิ้วหัวแม่มือจรดปลายจมูกค่ะ ท่าที่สี่นะคะ ประนมมืออยู่ระหว่างอกเป็นท่าอภิวาทค่ะ การยืนและการนั่งที่เหมาะสมต่อพระภิกษุนะคะ การยืน เมื่อยืนต่อหน้าพระภิกษุให้สำรวม ยืนตัวตรง มือประสานกันอยู่หน้า ก้มศีรษะลงเล็กน้อยนะคะ หากมีการสนทนาให้ยกมือประนมที่หน้าอกหรือให้สำรวมค่ะ การเดินนะคะ เมื่อเดินสวนทางกับพระภิกษุให้ชิดซ้ายมือของท่านและยืนตัวตรง ยกมือไหว้รอจนกว่าท่านจะเดินไปแล้วเราค่อยเดินต่อค่ะ ในกรณีเดินตามพระภิกษุให้เดินเยื้องไปทางซ้ายมือและให้เดินแบบสำรวมค่ะ สุดท้ายก็คือการนั่งนะคะ เมื่อเรานั่งต่อหน้าพระภิกษุเราควรนั่งพับเพียบเก็บปลายเท้า นั่งตัวตรง มือสองข้างประสานกันที่หน้าตักค่ะ หากมีการสนทนาควรประนมมือขณะพูดทุกครั้งค่ะ สำหรับคลิปวันนี้นักเรียนพอที่จะรู้วิธีการปฏิบัติตนเป็นศาสนิกชนที่ดีแล้วนะคะ พบกันใหม่กับครูวาสนาคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ